สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่นะครับ เราซื้อมาทั้งหมดสองเล่มนะครับ จะมีสีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีแรกนะครับ ข้างเนี่ยครับ ภายนอกก็จะเป็นสีดำนะครับ แบบสวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี่นะครับ อันนี้สามารถเปิดเปิดไฟได้นะครับ แต่อันนี้เรายังไม่มีฐานนะครับ ใส่ฐานต้องใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สีฟ้านะครับของผม นี่ นี่นะครับ แล้วก็ อันต่อไป จะเป็น สีแดงนะครับ ภายนอกก็เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เรามาเปิดดูนะครับ นี่ ภายในนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ แดงเข้มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวดาบก็จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นรูๆด้วยนะครับ เป็นเหมือนของทันจิโร่นะครับ นี่ปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ นี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามไว้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ